สวัสดีครับผมนายยอดธงเถาวัน เกษตรกรจังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานคร ตำบลแซอบ้านเขาพรมสุวรรณครับ มันสำปะหลังห้าเดือนครับนี่ครับ
โอ้โหห้าเดือนเหรอครับ
ตั้ง ครับห้าเดือนเองครับผมใช้สารจับใบแมกมา
โอ้โห
ผสมกับปุ๋ย ทางใบตามท้องตลาดทั่วไปฉีดพ่นเดือนละครั้ง
อืม โอ้ทุกท่านดูนะครับโอ้โหต้นนี้ก็ประมาณสิบกว่ากิโลนะ
ครับ
หรืออาจจะมากกว่านะเนี่ยดู
ถ้าถ้าถึงปีนี่
ดกมากเลยนะครับ
นี่ขนาดแค่มันห้าเดือนเองครับถ้าถ้าถ้าปกติปีหนึ่งผมยังจะเก็บผลผลิตอันนี้ลองมา
โอ้โห
มา มาโกยโรยหัวดูโกยดู
มาคอยดูเนาะมาคอยดู โอ้โห
ตั้งแต่ใช้ สารจับใบแมกมาผสมกับปุ๋ยทางใบ ช่วยลดต้นทุนครับเพราะว่าปุ๋ยเคมีช่วงนี้แพงเราเราต้องหาตัวช่วยที่ดี
สุดยอด ครับ
ต้องตัวนี้เลยครับสารจับใบแมกมา ฉีดพ่นพืชนำไปใช้ได้เลย
โอ้โห
ไม่มีไม่มีการชะล้างออกฝนตกก็ไม่ไม่ต้องกลัว ซึมซึมเลยครับฉีดพ่น
โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ยอดธงนะครับที่ให้มาดูผลผลิตผลลัพธ์กับ กับมันสำปะหลังนะครับอันนี้คือ ของจริงนะผมยังตื่นเต้นนะครับพูดไม่ออกเลยครับตื่นเต้นมากๆแทนพี่เขาด้วยนะครับที่ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากคร
ครับครับ ผมัขอฝากหน่อยหนึ่งครับ
บ ครับ
สำหรับเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง ช่วยลดปุ๋ยเคมีด้วยครับปุ๋ยเคมีช่วงนี้แพงครับใช้สารจับใบแมกมาผสมกับ
อืม
ปุ๋ยน้ำทั่วไปตามท้องตลาดฉีดพ่นได้เลยครับรับรองไม่ผิดหวังครับของเขาดีจริงครับ แล้วผลผลิตท่านจะ ได้ เพิ่มแน่นอนช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้แน่นอนครับต้องสารจับใบแมกมาครับ สุดยอดมากครับ
ขอบคุณมากเลย
สารจับใบแมกมาผมใช้แล้วเยี่ยมจริงๆ